ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ รับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า เป็นจังไดท่านผู้ชมมื้อวานนี้ สำหรับมื้อวานนี้แอดมินหนูน้อย ยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ยินดีกับทุกท่านเนาะจ้ะเนาะสายวิ่ง แล้วก็เลข 6 ชุดเด่นเนาะจ้ะเนาะ6ชุดเด่น แล้วก็เลขในตารางมาเนาะจ้ะเนาะสำหรับเลขเด่นเลขรอง มื้อวานนี้ก็ ปังๆเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทาง เบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ แอดมินนำแน่เด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ ท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางเลขฮานอยมีเข่ามีหลุดเด้อจ้าเด้อแต่มีให้ทุกวันนะคะ แอดมินมีให้ซุมื้อเนาะจ้ะเนาะให้ฟรีๆทาง YouTube ทางเดียวเท่านั้นให้ฟรีบ่มีกลุ่มบ่มีเสียตังค์เด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นำเนาะจ้ะเนาะผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้ะเนาะ ผลฮานอยมื้อวานนี้ เด่นรอง1กับ2มารัวๆเนาะจ้ะเนาะเมื่อวานนี้ สายวิ่งกะ คือสิได้เต็มๆเนาะจ้ะเนาะ เข้ารอบ พิเศษ ปกติและ VIP เนาะจ้ะเนาะสำหรับสายวิ่งได้เฮตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่วิ่งรอบพิเศษเนาะจ้ะเนาะรอบพิเศษวิ่ง1กับ2ได้เฮทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะ สำหรับรอบปกติ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะรอบ VIP มาข้างล่างทั้ง1ทั้ง2เนาะจ้ะเนาะ มาครบหมู่บ้านนี่1กับ2มารัวๆเนาะจ้ะเนาะ ยินดีกับทุกท่านที่ถือรางวัลเด้อจ้าเด้อรอบพิเศษ 12 21เนาะจ้ะเนาะรอบปกตินี่เข้า ใน6ชุดเด่นชุดเน้นเด้อท่านผู้ชม27ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะ27ตัวกลับก็ถือว่า เข่าเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เล่นเลข6ชุดนี้ก็คือให้กลับนำเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าจะเป็นในตารางหรือว่า เลขที่แอดมินจับให้6ชุดเด่นนั่นอย่าลืมกลับ ตัวไว้นำเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ รอบ VIP 12เนาะจ้ะเนาะ12ก็มาตัวเก้าเนาะจ้ะเนาะ12ยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะสายวิ่งมารัวๆเลยเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะจ๊ะเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่นะคะโทรเข้ามาสั่งได้เลยเนาะจ๊ะเนาะสูตรที่พร้อมส่งนะคะก็จะมีเล่งขาวและน้ำนมข้าวนะคะสำหรับสบู่นะคะก็จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อน1แพ็คมี10ก้อนนะคะ1แพ็คมี10ก้อนคละได้2สี สีละ5ก้อนราคา185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจสบู่ โทรมาที่เบอร์ 0926325513 นะคะแอดมินก็จะขึ้นเบอร์โทร ไว้หน้าจอเนาะจ้ะเนาะท่านผู้ชมสนใจก็ โทรมาสั่งได้เลยเนาะจ้ะเนาะ รับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่ 27 มีนาคม 2565 นะคะ เลขในตารางนะคะ341208 นะคะ เด่น3และรอง4นะคะ6ชุดเด่นนะคะ 31 34 38 41 40 และ 08 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก่อนท่านผู้ชมจะนำตัวเลขไปลงทุนเนาะจ้ะเนาะ ตัดสินใจดีๆนะคะ ตรงกับเลขในใจเจ้าของบอนะจ๊ะเนาะ ค่อยเอาไปลงทุนเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปก็จะเน้นให้3ชุดเน้นๆเนาะจ้ะเนาะ3ชุดเน้นๆนะคะแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ